สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูข่าวลือที่บอกว่าเชลซีอาจจะยอมปล่อยฮาคิมซีเยกนะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับ รวมไปถึงข่าวที่บอกว่าเซซ่า อัสปิริกวยต้ามีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก หนึ่ง ปี จะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บเลยนะครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ไปสั่งซื้อกันได้ทาง Facebook Fanpage ด้านบนนะครับ อยู่กับช่อง Peter Boat มานานกว่า สอง ปีแล้วนะครับ สปอนเซอร์ต่อมาของผมครับคือ JIB นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศนะครับ ถ้าเกิดสั่งครบ สามพัน บาทในกรุงเทพปริมณฑลมีส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยช็อปสะดวกปลอดภัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซี โอ ดอท ที เอช การันตีคุณภาพนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ stream หลายอันของ Peter Boat ก็ใช้ของ JIB นั่นเองนะครับ สปอนเซอร์สุดท้ายของผมครับคือ Tengu Gaming Gears นะครับ แบรนด์คนไทยแท้ๆที่จะสานฝันทุกคนให้เกิดขึ้นจริงได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของเก้าอี้นะ มีหลายสีหลายรุ่นให้เลือกจริงๆมีโต๊ะด้วยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางบอกมาจากช่องของ Peter Boat ลด หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครอยากได้โค้ดส่วนลดใน Shopee ผมทิ้งเอาไว้ให้ใน Description ด้านล่างแล้ว ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันดีกว่านะครับ มาดูสรุปเรื่องฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ โซนยุโรปกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับ เหลือลุ้นอีกแค่กลุ่มเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องแชมป์กลุ่มก็คือฮอลแลนด์ ซึ่งท้ายที่สุดไม่ได้มีอะไรพลิกโผครับ ชนะไป สองศูนย์ นะครับ ชนะนอร์เวย์ แล้วก็ได้ประตูจากเบิร์กไวกับเมมฟิสเดอร์ปาย เกมนี้เหมือนทุกคนก็สู้เพื่อหลุยส์ฟานเกาด้วยครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บสะโพกครับ จนต้องนั่งวีลแชร์นะครับ ยืนคุมทีมไม่ได้ แล้วก็พอจบเกมเนี่ยก็มาถ่ายภาพร่วมกันแบบแฮปปี้ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ เพราะว่าชัยชนะนัดนี้ทำให้ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ การันตีผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทันทีก็เอาเป็นว่าได้บทสรุปครบ สิบ ทีมที่การันตีโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ ไปสรุปกันหน่อยครับว่า สิบ ทีมที่การันตีของฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายโซนยุโรปมีใครกันบ้างก็ไล่ดูตาม list นี้เลยครับ แก๊งแชมป์กลุ่มนะครับ มีเซอร์เบีย สเปน สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ฝรั่งเศส เบลเยียม เดนมาร์ก ฮอลแลนด์ โครเอเชีย อังกฤษ แล้วก็เยอรมันนะครับ นี่คือ สิบ ทีมที่ รอดูไปได้เลยครับในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายช่วงปลายปีหน้านะครับอันนี้คือการันตีได้เล่นแน่ๆแล้วนะครับแต่ว่าโควต้าของยุโรปเนี่ยจริงๆได้ สิบสาม ทีมนะครับซึ่งอีกสามทีมวัดจากไหนล่ะนะครับเขาก็ต้องมาเพลย์ออฟกันครับซึ่งทีมที่มาเพลย์ออฟเนี่ยโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสนะครับสกอตแลนด์อิตาลีรัสเซียสวีเดนเวลส์ตุรกีโปแลนด์นอร์ทมาซิโดเนียนะครับยูเครนแล้วก็มีโควต้าจากเนชั่นลีกด้วยนะครับก็มีออสเตรียกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ เกณฑ์ในการเอาทีมชนะเพลย์ออฟนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นสามกรุ๊ปนะครับเนี่ยเห็นป่ะเป็น patch A นะครับ patch B patch C นะครับซึ่งจะมีทีมวางกับทีมที่ไม่ได้เป็นทีมวางนะครับสีเขียวเนี่ยคือเป็นทีมวางนะครับซึ่งก็จะโปรแกรมเบานิดนึงนะครับตอนเจอกันในรอบ semi-final ในกรุ๊ปของตัวเองซึ่งเขาจะไม่ได้แบ่งเป็นกรุ๊ปมาแข่งกันสามนัดเก็บคะแนนใครแต้มเยอะสุดเข้ารอบนะเขาจะแบ่งเป็นกรุ๊ปละสี่ทีมนะครับแล้วก็อ่ะรอบรองแล้วก็รอบชิงนะครับซึ่งแชมป์ของแต่ละกรุ๊ปเนี่ยก็จะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายซึ่งโอ้โหเหมือนที่บอกไปครับทีมโหดๆเพียบนะครับต้องต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้แล้วกันว่าอาจจะไม่ได้สมหวังเห็นทีมใหญ่ครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับหรืออ่ะโอเคถ้าเกิดดวงมันไม่มาซวยเจอกันเองก็ยังถือว่ามีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับเกี่ยวกับฟุตบอลโลกซึ่งที่ช็อกช็อกหลักๆก็เป็นโปรตุเกสกับอิตาลีเนี่ยแหละไม่ควรต้องมาเพลย์ออฟครับแต่ว่าทำตัวเองกันแท้ๆนะครับอ่ะเรื่องทีมชาติผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่เรื่องของเชลซีเรานะครับก็เห็นคนขวามือไหมครับกลับมาแล้วครับเมสันเมาส์นะครับกลับมาซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับที่สนามซ้อมคอปแฮมหลังจากที่ต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษไปทุกนัดในเบรกทีมชาติรอบนี้เพราะว่าไปผ่าฟันคุดมานะครับไม่ได้ปวดธรรมดาด้วยติดเชื้อด้วยนะครับเมสันเมาส์ทูเคิลก็เคยบอกก่อนหน้านี้ว่าน้ำหนักลดไปพอสมควรนะครับก็ดีใจครับที่ได้เห็นเมาส์กลับมาก็ดูแล้วเรียกความฟิตสักพักเดี๋ยวน่าจะพร้อมลงเล่นได้นะในเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้สัปดาห์นี้นะครับซึ่งถ้าอยากชัวร์อยาก confirm ว่าใครลงได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวรอโทมัสทูเคิลแถลงข่าววันศุกร์นี้น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกเหนือจากเมสันเมาส์ครับเราก็ได้เห็นพวกนักเตะคนอื่นที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาตินะครับก็กลับมาซ้อมกันก่อนเพื่อนนะครับก็เป็นพวกอ่าเทรเวอร์ชาโลบารูเบนลอฟตัชชีคคาลัมฮัสซันโอดอยเราก็เห็นไปแล้วถูกไหมครับรอสบาร์กลีย์ มาลองซาพวกนี้แล้วก็โทมัสทูเคิลเองด้วย นอกจากนี้ครับเชลซียังให้พวกแก๊งดาวรุ่งชุดเยาวชนขึ้นมาซ้อมชุดใหญ่ชั่วคราวครับอย่างเช่นเอมบูยอมบ้ากองหลังนะครับคนนี้แล้วก็มีจอชแมคเคคันนะครับคนละคนกับจอชคนเก่านะคนนั้นคือออกจากเชลซีไปนานแล้วนะครับคนนี้เป็นจอร์จนะไม่ใช่จอชนะครับแต่ว่าเป็นพี่น้องกันนะครับแล้วก็คนนี้จริงๆอายุไม่ใช่ดาวรุ่งนะครับแต่อยู่กับเชลซีมานานเหลือเกินนะครับยังไม่ได้ย้ายสักทีก็คือลูอิสเบเกอร์นั่นเองครับนี่คือภาพการฝึกซ้อมของเชลซีนะครับ จากเรื่องของการฝึกซ้อมครับไปดูกันที่เรื่องของคำพูดคมๆกันหน่อยดีกว่านะครับก็ เมื่อวานเชลซีนะครับปล่อยสารคดีแชมป์ยุโรปนะครับตอนที่หนึ่งออกมาแล้วก็ตอนจบเนี่ย ก็คือน่าจะมาในวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็สุดสัปดาห์นะครับเดี๋ยวรอ confirm กันอีกทีหนึ่งซึ่งน่าเสียดายไม่มีซับไทยนะครับแต่ว่าไปดูกันได้ครับมันมีพวก footage ภาพสวยๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับดูได้ผ่าน chelsea f c dot com หรือไม่ก็ในแอป The Fifth Stand สามารถดูได้นะครับก็ผมคัดเอาประโยคปังๆของบุคคลที่อยู่ในคลิปมาฝากกันนะฮะเอาเริ่มจากปีเตอร์เช็คก่อนแล้วกันนะครับปีเตอร์เช็คที่ตอนนี้เป็น ผู้บริหารของสโมสรนะครับเป็นที่ปรึกษาเชิงประสิทธิภาพกับเทคนิค เช็คพูดถึงการที่สโมสรตั้งโทมัสทูเคิลแล้วก็พูดถึงการเป็นแชมป์ ยู ซี แอล นะครับเช็คบอกว่า เรื่องของการตั้งทูเคิลนะบางครั้งคุณก็แค่ต้องจุดประกายไฟเล็กน้อย และทันใดนั้นทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปในทันทีนะครับเขากำลังจะสื่อว่าแค่แบบเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแล้วทูเคิลเอาความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยมาสู่สโมสรเลย เช็คบอกว่าทูเคิลเป็นคนที่เปิดเผยนะแล้วก็ตรงไปตรงมากับสิ่งที่ต้องการทำนะครับซึ่งในมุมมองของเช็คเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยแชมป์ ยู ซี แอล มันพิเศษเสมอเพราะว่าเป็นรายการที่คว้ายากที่สุดซึ่งตอนปี สองพันสิบสอง ก็มีบางนัดที่เราโชคดีจริงๆนะแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันคือเส้นทางที่สวยงามมากเพราะว่าเราเล่นได้ดีสมกับชัยชนะในทุกๆเกมนะครับโอ้โหผมว่าหลายคนก็เห็นด้วยครับคือ สองพันสิบสอง ก็สุดยอดครับอันอันนั้นคือประวัติศาสตร์ของสโมสรไงสมัยแรกแต่มันก็มีบางนัดจริงๆที่แบบ โอ้โหโดยเฉพาะรอบรองกับรอบชิงชนะเลิศเนี่ยผ่านมาได้แบบเหลือเชื่อมากทั้งที่เล่นสู้ไม่ได้เลยนะครับมีปาฏิหาริย์เข้ามาเกี่ยวข้องส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไอ้นัดไหนที่เราชนะก็คือเล่นดีกว่าจริงๆครับเพราะฉะนั้นเช็คก็เปรียบเปรยได้เห็นภาพเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มันคือความภูมิใจทั้งสองสมัยเลยนะครับ แล้วก็ มีของทูเคิลครับที่พูดเองด้วยนะครับทูเคิลเขาก็บอกว่า ตอนที่ผมมาเนี่ยเราตามหลังลิเวอร์พูลอยู่เราอยู่อันดับสี่ไม่ต้องคิดอะไรมากตอนนี้เราอยู่อันดับเก้าเราแค่ต้องพัฒนาให้ดีขึ้นซึ่งจริงๆผลงานที่แลมพาร์ดทำก่อนหน้านี้คือแลมพาร์ดก็ทำได้ดีมากแล้วนะในรอบแบ่งกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มเชลซีมีสถิติที่น่าทึ่งเลยนั่นคือการวางรากฐานเอาไว้ของแลมพาร์ดแล้วก็เราก็ต้องมาปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นกว่าเก่าเพื่อพัฒนาผลการแข่งขันด้วยนะครับซึ่งทูเคิลแกไม่ลืมที่จะให้เครดิตแฟรงค์แลมพาร์ดเหมือนกันสำหรับหกนัดในรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ซึ่งก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับไม่อย่างนั้นก็คงไม่ได้เข้ามาสู่รอบน็อกเอาท์นะครับอันนี้คือคำพูดของทูเคิลซึ่งแกเป็นคนให้เกียรติคนอื่นเสมอนะแล้วแกพูดตั้งแต่วันแรกๆที่มาคุมเชลซีเลยครับว่ามันก็ต้องให้เครดิตแลมพาร์ดวันที่เป็นแชมป์ทูเคิลก็พูดเองว่าเราก็ต้องให้เครดิตแลมพาร์ดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับส่วนน้องไก่ครับไคฮาวเวสนะครับก็พูดถึงการเป็นฮีโร่จริงๆเดี๋ยวนัดชิงเนี่ย ในตอนที่หนึ่งอ่ะมันคือเส้นทางไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะแต่เดี๋ยว อี พี สองคือนัดชิงแบบเต็มๆ reaction แบบเต็มๆนะครับซึ่งมันมีแบบเกริ่นๆมาจากไคฮาวเวสฮาวเวสบอกว่านัดชิงชนะเลิศมันคือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมถามว่า เราเชื่อไหมว่าเราจะเป็นแชมป์ฮาวเวสบอกว่าไม่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นแชมป์เราแค่คิดว่า เอาโควต้าผ่านไปเล่นปีหน้าให้ได้ก่อนนะครับแต่พวกเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีศักยภาพเช่นกันโทมัสทูเคิลดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเราในการซ้อมออกมาและในทุกเกมด้วยเขาสร้างบรรยากาศสุดพิเศษในห้องแต่งตัวนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวรอ อี พี สอง มาเดี๋ยวผมคัดมาฝากให้อีกนะครับ จากเรื่องของสารคดีนะครับมาดูกันที่เรื่องของเซซ่า อัสปิริกวยตากันหน่อยดีกว่านะครับเรื่องเกี่ยวกับอนาคตต่างๆว่าจะเป็นยังไงนะครับก็มันมีข่าวออกมานะครับจากเจ้าเจ้าหนึ่งซึ่งตอนแรกอะผมนึกว่าเป็น Sport Witness นะครับ Sport Witness ไม่ได้เป็นคนรายงานข่าวนี้ครับ Sport Witness เป็น จะบอกว่าเป็นสื่อก็ไม่ใช่ครับ Sport Witness เหมือนเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารแล้วก็อ้างอิงข่าวจากที่อื่นมาอีกทีหนึ่งซึ่งเขาจะระบุแหล่งข่าวที่เขาไปเอามาชัดเจนนะครับซึ่งอันเนี้ย Sport Witness อ้างอิงมาจากอันนี้ครับ นี่ครับกดเข้าไปดูใน Twitter ครับคนที่รายงานข่าวนี้จริงๆชื่อว่าเอดูอาโดอินดาเป็นนักข่าวของสื่อที่ชื่อว่าเอลชิริกิงโตครับเป็นสื่อของสเปนนะครับจริงๆไปทางฝั่งมาดริดนะครับสำหรับเอลชิริกิงโตใครเคยดูที่ฟลอเรนติโนเปเรสไปสัมภาษณ์เรื่องซูเปอร์ลีกได้ปะเขาไปสัมภาษณ์กับเอลชิริกิงโตนี่แหละซึ่งจริงๆ ก็ไม่ได้ถูกกันกับเรอัลมาดริดนะครับเป็นเป็นเป็นข่าวในฝั่งมาดริดแต่ก็ไม่ได้ถูกกับสโมสรตีกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งในเนื้อข่าวเนี้ยเขารายงานเรื่องอัสปิริกวยต้าครับเขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่า เชลซีจะไม่ยอมเสียอัสปิลิกวยต้าออกจากทีมไป เพราะเชลซีจะใช้ออปชั่นขยายสัญญากับอัสปิลิกวยต้าอีกหนึ่งปีทำให้พี่เดฟจะอยู่กับเชลซีเพิ่มจากปี สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นักข่าวคนนี้ครับอินดาบอกว่าไม่มีโอกาสเลยที่เดฟจะไปบาร์ซ่า เพราะเชลซีจะไม่ยอมเสียแข้งคนสำคัญคนนี้เด็ดขาดนะครับ ก็ถ้าถามผมผมว่าข่าวนี้ต้องกรองนะครับ ต้องกรอง เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่รู้พอสมควรนะครับว่านักข่าวแต่ละคนเออความแม่นยำเนี่ย เคสเนี้ยเป็นหน้าใหม่ที่เข้ามานะครับ ปกติถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับฝั่งของมาดริดพวกนี้เราเราก็พอทราบจากเอลชิริกิงโตได้บ้าง แต่อันเนี้ย อัสปิลิโกยต้าอาจจะเป็นคนสเปนก็จริง แต่ว่าอัสปิลิโกยต้าก็ไม่ได้มีข่าวกับเรอัลมาดริดนะครับ เป็นข่าวกับบาร์เซโลนามากกว่า ซึ่งเรายังไม่รู้ครับว่าเดฟมีออปชันนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่า นักข่าวตัวท็อปสายเชลซีอย่างพวกแมตต์ลอ แก๊งดิแอตเลติก ยู เค หรือฟาบริซิโอโรมาโนก็ยังไม่เคยรายงานเลยนะครับว่าเดฟมีออปชันนี้ ซึ่ง ผมให้มองไปสองมุมแล้วกันก็คืออาจจะไม่มีออปชันก็ได้ ถ้าต่อสัญญาก็คือคุยกันใหม่ เพราะว่าพวกแมตต์ลอพวกนี้ก็บอกแบบนี้นะครับ หรืออาจจะมีก็ได้เพียงแต่พวกนักข่าว top tier เนี่ยยังไม่ทราบกัน อันนี้ต้องรอดูไปก่อนครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีของแทมมี่เอบราแฮม ตอนแรกเราเราก่อนที่จะปล่อย ให้กับทางโรม่าแบบขายขาดเนี่ย ช่วงตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวว่าแทมมี่เหลือสัญญาปีเดียว ค่าตัวคงได้ไม่เยอะ แต่ว่าจริงๆ แมตต์ลอก็รายงานแบบนั้นมาตลอด แล้วก็สักพักเขาไปได้ข้อมูลใหม่มา เขาก็อัปเกรดเพิ่มให้ว่าเชลซีใช้ออปชั่นขยายสัญญากับแทมมี่เพิ่มไปเป็นสองปี เชลซีเลยขายแทมมี่ได้ราคาดีมาก ไม่ได้ขายได้ราคาแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้าน เพราะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวไง เพราะฉะนั้นเออ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดเคสนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งเบื้องต้นผมให้กรองไปก่อนครับ อย่าเพิ่งเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าอัสปิลิโกยต้าจะมีออปชั่นต่อสัญญาฉบับใหม่ อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นให้มองน้ำหนักไปทางพวกแมตต์ลอ พวกโรมาโน พวกไซมอนจอห์นสัน หรือว่าเลียมทูมี่ไว้ก่อน แต่ ถ้าเวลาผ่านไป ถ้าเดฟมีออปชั่นนี้จริงๆ แล้วถ้าเกิดเชลซีใช้ออปชั่นนี้จริงๆอ่ะ นักข่าวคนที่ชื่อว่าเอดูอาโดอินดาเขาจะได้เครดิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมยังไม่ลงความเห็นว่าจริงหรือมั่วนะครับ แต่ให้ดูกันไปก่อน เดี๋ยวเวลามันจะเป็นการบอกเองครับ ผ่านไปสักเดือนธันวา ช่วงธันวาถึงพฤษภาเนี่ย ช่วงที่สัญญาใกล้หมด เดี๋ยวเราทราบเองครับว่ามีออปชั่นไหม เออ เดี๋ยวเราจะทราบเอง ถ้า มีจริงๆ อินดาคุณได้เครดิตไปเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เออ จะติดตามเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดว่าไม่จริงก็ตามนั้นนะครับ <laughs> นะอันนี้คือเรื่องของอัสปิลิโกต้าที่ผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามควรต่อนะครับควรต่อนะครับไปดูกันที่เรื่องของปีกกันบ้างดีกว่านะครับ โอดอยแล้วก็ฮาคิมซีเยกนะครับก็ ข่าวนี้มาจากสกายเยอรมนีทั้งคู่นะครับเอาโอดอยก่อนละกันนะครับเอาคนที่ไม่น่าจะออกนะครับ โอดอยเนี่ยรายงานจากสกายเยอรมันบอกว่าดอร์ทมุนด์สนใจโอดอยจริงๆนะแล้วก็อยากได้นักเตะคนนี้มากเคยพยายามจะยืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่ว่าเชลซีปัดโอกาสไป ส่วนสถานการณ์ตอนนี้สกายบอกว่าเชลซีไม่มีแผนที่จะขายโอดอยครับ แล้วก็ตัวนักเตะก็ไม่น่าจะได้ย้ายในเดือนมกราคมนี้ไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือว่ายืมตัวก็ตามเพราะว่าช่วงที่หลายๆคนเจ็บไปโอดอยทำผลงานได้ดีได้โอกาสลงเล่นบ้างและในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมานักเตะก็เริ่มรู้สึกว่าได้โอกาสด้วยเพราะฉะนั้นมกราคมนี้โอดอยอยู่ทีมต่อนะครับอันนี้คือสกายเยอรมันบอกแต่เขาไม่ได้บอกถึงซัมเมอร์นะซัมเมอร์เดี๋ยวมาว่ากันอีกที ส่วนฮาคิมซีเยกครับสกายเยอรมนีก็บอกเหมือนกันบอกว่าเชลซีนะครับอาจจะ ใช้คำว่าอาจจะนะครับอาจจะยอมปล่อยยืมตัวฮาคิมซีเยกในเดือนมกราคมครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดนะคือเชลซียังไม่ได้เคาะว่า ปล่อยแน่นอนหรือไม่ปล่อยแน่นอนนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดแต่มีแนวโน้มว่าอาจจะยอมปล่อยยืมก็ได้นะครับซึ่งทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้นักเตะเองไม่ค่อยแฮปปี้กับช่วงเวลาที่เชลซีรู้ดีว่ายากที่จะเบียด สิบเอ็ด ตัวจริงตอนนี้แล้วก็แน่นอนครับดอร์ทมุนด์คือทีมที่เคยมีข่าวให้ความสนใจอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางของนักเตะก็ได้สื่อบอกว่าถ้านักเตะพร้อมย้ายจริงๆขึ้นมาดอร์ทมุนด์ก็อาจจะเอานะครับคือเขากำลังหาคนไปแทนที่เจดอนซานโชอยู่นั่นเองนะครับถามว่าข่าวนี้เชื่อถือได้ไหม ผมว่าก็ยังต้องกรองครับผมถึงลงพาดหัวว่าลือนะครับคือ มันมีโอกาสไหมที่เชลซีจะปล่อยซีเยกจริงๆมีนะครับถ้านักเตะอยากย้ายก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ที่ผมยังใช้คำว่าลือเพราะอะไรเพราะว่ายังไม่เห็นสื่อตัวท็อปจากฝั่งอังกฤษที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับซึ่งสกายเยอรมันเป็นสื่อเยอรมันนะครับโอเคแหละตัวละครเกี่ยวกับดอร์ทมุนด์เป็นเยอรมันแต่ข่าวนี้สกายรายงานในมุมของสโมสรเชลซี ถูกไหมครับรายงานในมุมของเชลซีว่าไม่ปล่อยโอดอยแล้วก็อาจจะปล่อยซีเยกอันนี้คือในมุมของสโมสรเชลซีแล้วก็เป็นในมุมของนักเตะด้วยซึ่งผมมองว่า ยังต้องกรองอยู่เกี่ยวกับข่าวนี้ เราต้องรอดูต่อไปครับถ้าในอนาคตอ่ะถ้าเกิดมันเป็นสกายอังกฤษ เป็นเทเลกราฟเป็น บี บี ซี The Times The Independent The Athletic ยู เค แก๊งพวกนี้ถ้ารายงานบอกว่าเชลซีพร้อมปล่อยผมว่าความน่าเชื่อถือมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ณตอนนี้ผมว่ายังต้องกรองไปก่อนนะครับซึ่งเหมือนที่บอกไปโอกาสถามว่าซีเยกจะย้ายมกราคมมีไหมมันก็ไม่แน่ครับ ถ้าเขาขอย้ายมันก็ไม่แน่แต่ใจ ถ้าเลือกได้ทั้งซีเยกโอดอยพูลิซิชพวกนี้อย่างน้อยๆเก็บไว้จนจบฤดูกาล เก็บไว้ก่อนครับ มีตัวเลือกให้ใช้ดีกว่าขาดซัมเมอร์เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที แต่ปีนี้เราต้องแข่งหลายถ้วย ต้องไล่ล่าความสำเร็จหลายถ้วย ยังไงก็ต้องเก็บนักเตะเหล่านี้เอาไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเสียพวกเขาไปเด็ดขาดนะครับ นี่คือเรื่องของซีเยกนะครับ ผมว่าก็ยังมีคนที่เชียร์อยู่นะครับสำหรับฮาคิมซีเยกเพราะว่าช่วง pre-season เนี่ยโอ้โหเล่นดีมากเลย ถ้าเปิดซีซั่นมาก็ดูน่าผิดหวังไปนิดนึงจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่ออีกทีว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยแต่เบื้องต้นยังหนักไปทางลืออยู่นะ วันนี้ผมผมลงพาดหัวข่าวว่าลือ สองอันเลยนะครับ เพราะว่าผมผมตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับ คือถ้ามันไม่มั่นใจว่าอันนี้มันน่าเชื่อถือมากๆ ก็จะก็จะใส่คำว่าลือเข้ามาก่อน แต่ถ้าเกิดข่าวไหนเออผมมั่นใจว่าข่าวเนี้ยมันน่าเชื่อถือ ผมก็จะตัดคำว่าลือออกไปเลย อย่างเมื่อวานที่บาร์ซ่าสนใจเดฟเขาสนใจจริงจาก tier หนึ่งผมก็จะไม่ใส่คำว่าลือนะครับ มาปิดท้ายกันที่คอนเนอร์กาลาเกอร์กันดีกว่านะครับ เด็กปั้นของเรานะครับ มีรายงานจาก Daily Mail Daily Mail บอกว่าตอนซัมเมอร์ที่แล้วมีหลายสโมสรสนใจยืมตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์เลยครับ และในท้ายที่สุดเป็นคริสตัลพาเลสที่ชนะแล้วก็ได้ยืมตัวไปร่วมทีม ฟอร์มปังมากครับ ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อย เดิมทีเขาบอกพาเลสอยากใส่ออปชั่นเซ็นถาวรด้วย ก็คือขอยืมตัวก่อนแล้วพอจบฤดูกาลฟอร์มดีอาจจ่ายเงินตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ ขอเซ็นสัญญาถาวร แต่เชลซีต้องการให้คอนเนอร์กาลาเกอร์เด็กคนนี้เป็นอนาคตของสโมสรครับ วางแผนเอากลับมาใช้งานจริงๆ เชลซีก็เลยไม่ให้ใส่ออปชั่นเซ็นถาวรครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซหรือว่าทีมอื่นที่สนใจยืมตัวก็ตาม เชลซีไม่มีความคิดนั้นเด็ดขาด แล้วก็เหมือนกับว่านักเตะก็อยากจะกลับมาเพื่อแย่งตำแหน่งในปีหน้าด้วยนะครับ กับยุคของโทมัสทูเคิลปีนี้ยังเร็วเกินไป แต่ปีหน้าก็พอลุ้นๆเบียดได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าปีหน้ามาเบียดเบียด แต่ถ้ารอสักสองปีอ่ะอ่ามีลุ้นตัวจริงได้ แต่แววดีจริงๆครับเด็กคนนี้ครับ เลือดนักสู้ครับ บู๊ล้างผลาญชอบเติมขึ้นไปยิงนะครับ แล้วก็เชลซีคิดถูกแล้วครับที่ไม่ใส่ออปชั่นเซ็นถาวรไว้ เดี๋ยวเอากลับมาใช้เองดีกว่านะ ก็สู้ๆครับ โชว์ฟอร์มให้ปังทั้งฤดูกาลนะครับสำหรับคอนเนอร์กัลลาเกอร์นะครับ นี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากวันนี้ครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนึงครับ ทั้งยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ แล้วก็ยาธาตุจอมทองนะครับ JIB ครับช็อปสะดวกปลอดภัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ รวมไปถึง Tengu Gaming Gear บอกมาจากช่องของ Peter Boat ลด หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ช่วงนี้ Peter Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย